สวัสดีจ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิมาตำน้ำพริกกะปิมะม่วงเลยจ้ะ มะม่วงน้ำดอกไม้เอามาสับมะม่วงกัน ย่างเปรี้ยวๆเลยนะน้ำดอกไม้ แค่นี้ก็น้ำลายแหลกมะม่วงมันเปรี้ยว น้ำดอกไม้เปรี้ยวแห้ง น้ำลายแตก แค่นี้ก็พอ มันจะเปรี้ยวมาก เอามาลงมือตำกระเทียม ตำกระเทียมก่อน ใส่เยอะๆกระเทียมมันจะได้หอม เทียมก็หอมแดง ใส่หอมแดงด้วยนะจ๊ะ จะเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาติ แบบนี้ใส่หอมแดงด้วย เอากะปิลงหมด กลิ่นแรงมาก อุ้ย เฮ็ดเหนียวแท้ค่ะ อืม ก็ตำ เอาพริก ขี้หนูลงไป ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆโลดนะจ๊ะ พริกตามใจชอบ ตำบัดนี้ ตำพอบุบๆ ใส่มะม่วง บ่มีกุ้งแห้งกุ้งเหิงดอก แบบบ้านๆเฮาเลย มันเปรี้ยวไหมชิมก่อน เติมมะนาวก่อนก่อนใส่น้ำตาล น้ำดอกไม้ยังบ่เปรี้ยวเสีย ใส่ผักนาว เพิ่มความเปรี้ยว แล้วใส่ไม่เยอะหน่อยใส่มะม่วงไม่เยอะ เราจะใส่มะนาวก่อนใส่น้ำตาล ทำให้กะปิไม่ดำ ใส่น้ำตาล ก้าวเลยเด้อ อยากให้นัว นี่เคล็ดลับ ความอร่อย ใส่ผงชูรสนำ นิดหนึ่ง แซ่บเลยบัด ลืมมะเขือพวง ชิมรส แซ่บเลยบัดนี้ เติมน้ำต้มสุกนิดนึง มันมีน้ำจักหน่อย เดียว ชิมดู อืมอร่อย แซ่บเลย หอมมากเลย หอมหอม เสร็จแล้วจ้าน้ำพริกกะปิบักม่วง กินกับหน่อไม้ต้มกับมะเขือ มะเขือม่วง แซ่บแซ่บสูตรนี้อร่อยมาก จั่งใดก็ฝากพี่น้องท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ได้เลยจ้าถ้ามักจะชอบคลิปนี้จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย